ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็ เอาไงดีก็จะมาร้องเพลง ไม่เคยร้องเลย มาร้องเพลงโสดแล้วไงให้กับคนที่มันโสดนะฮะในช่วงเวลานี้โสด ในที่นี้คืออยู่คนเดียว และตอนนี้ผมก็อยู่คนเดียวแต่ผมไม่ได้โสดนะฮะ <laughs> โดนฆ่านะฮะ ก็ โสดแล้วไงครับของแฟร์พี่fairstin หรือเขาเป็นไอ my idol ของผมคนหนึ่งเลยก็ อยากร้องเพลงเขานะถึงจะร้องไม่เพราะเท่าเขา ร้องไม่ดีเท่าเขา เกรียนไม่เท่าเขา แต่อยากร้องครับ อยากร้องฮะอยากร้องมากๆเพลงนี้ คือคือเพี้ยนแน่ๆพี่แฟร์ลองลองฟังดูแล้วกัน แต่ฉันยังเชื่อในรักฉันยังคงมองโลกในแง่ดีอยู่คนเดียวนั้นเท่าไรยิ่งเข้าใจความหมายของการมีใครสักคนข้างกาย อยู่ตัวคนเดียว ถ้าเจอไม่ดีไม่มีดีกว่าอยากรักก็อย่างนะถ้ารักใครก็มีแต่ช้ำใจ เจอแต่คนใจร้าย ไอ้ที่ว่าดีไม่รู้อยู่ไหนแต่สุดท้าย ฉันเองก็คงต้องหายใจ แต่ยังไงชีวิตต้องไปต่อแค่รักมันยังไม่มา แค่ไรคู่ใช่ไรค่าแค่นี้ไม่เห็นจะตายแม้ว่าฉันยังต้องทนเหงาไม่มีคนรักยังใครเขาแม้ ต้องยิ้มเศร้าๆกอดหมอนนอนคนเดียวทุกทีแต่ฉันยังเชื่อในรักฉันยังคงมองโลกในแง่ดีอยู่คนเดียวนั้นเท่าไรยิ่งเข้าใจความหมายของการมีใครสักคนข้างกาย มากขึ้นเท่านั้น โอ้ย เอาแค่นี้ก่อนละกัน ก็ ก็ฝากด้วยนะซิงเกิลของที่สองของพี่แฟร์แล้วใช่ไหมครับก็โสดแล้วไงฮะกับ fairstin หรือพี่ติน แต่ชื่อใน YouTube เป็น fairstin ลองไป search ดูได้นะฮะก็เต็มที่ครับดันพี่เต็มที่ งานให้เครดิตน้องได้ก็ดีนะฮะขอบคุณมากครับ โสดแล้วไงครับผม